มื้อนี้สิพามายามจิบพี่น้อง
เฮ็ดเป็นโต่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย นั่น สวัสดียามมื้อเช้า โอ้ยลืมเอาใหม่มานำ ลืมเอาใหม่เซลฟี่มานำ เอาลงหันบ่เฮ้ย คือบ่ลงหมองนี่ โอ้ยมาเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ยมันสิได้จักโต มันสิได้จักหน่วยบักหอยปลาซิว
หมายความว่าจังได๋
อุ้ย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 ตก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 
เหียคือหลายแต่บักน้อยก็มีหลาย เขาเฮ็ดจังไงเขาแก้ตัวนี้บ่
บ่แล้ว เนี่ย ใช่อยากได้แล้วใช่
เออตอนมาซะก่อนเนี่ย
นั่นไงนั่นไงบักหอย ใช่เอาในปลาซิวใช่เอาในโอเค
แยกออกเออนั่น
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เทิงหอยเทิงปลาซิว
เออทั้งปลาซิว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสิแวะ โอ้ย
หลายหลายหลาย
ไม่ค่อยเห็น นะ มันเห็นโตอยู่คิดอะ
หลายหลายผักแยง
เดี๋ยวเดี๋ยว ตะปวกออกแล้ว
หลายหลายผักแยงหลายหลาย
โอ้ยคนเด้อ หลายอยู่เด้อวันนี้เราไปเลือกออก เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถุงถังมา เฮ้ยเดี๋ยวของตัก
เราต้อง
ชอบเด็ด อุ้ยปลาตอง เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ยเอาปลาตองออกก่อน อุ้ยมาหอยเคืองขุ ว่า
กิจวัตรประจำวัน เฮาบ้านเฮาก็มีหอดปลาสูตร
โอ้ มีอัน
ปลา
ปลาอย่างนี้
ปลา
ปลาสูตรตัวละ บ่แม่น ปลาคอ นี่ เออว่าสิลองเมื่อคืนนี่ก็ลืม
โอ้ย
โอ้ยได้บักหอยบักหลายพี่น้องเอ้ยไปยามเอาบักหอยแล้วนี่
เป็นหยังได้แต่หอยเนาะ
ไปใส่กิ๊บเอาบักหอยบ่แม่นใส่กิ๊บเอาปลา
มันบ่ได้แนวอื่น ไปแย่งกับมันแย่ง
เออใส่แยงใส่กิ๊บนี่ล่ะ
แป๊บ อะไรสมใจแต่ละหอย
อืม
น่ะน่ะ เดี๋ยวโทรศัพท์น่ะเหนียวมือ
หมู่บ้านก็ได้ จำนี่
มันต้มไว้บ่
นั่ง
โอ้กุ้งดีจงลงเอาไปตำใส่บักหุ่ง
โอ้ย ได้หอดกระปูหิน
ปีกุ้งเก็บไว้ตำบักหุ่ง
เออเออ เก็บไว้อยู่
ไม่คักมือนี่
เดี๋ยวเดือกบักหอยออก
เจ้า <laughs> เจ้า
ทำการคัดแยกหมักหอย เอ้า สินอนนะได้นะ นอนซะนอนซะ อุ้ย เนี่ย เนี่ย
มี
ก็เรื่องของตา
ฮะ
ก็เรื่องของตา
เดี๋ยวเลย
นี่นี่เนาะ
เออ
ใช่ป่ะ
จอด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  นี่ละ หอน จอดนี่ละ นี่ สิเด้อสิลงทางสิ โอ้ย ทางเข้าไปก็หกเลยจักหน่อย โอ้ย อุ้ย โอ้
โอ้โอเคนะครับ
โอ้โหโอ้ โอเคอยู่ได้ซ้ำนี้เนาะเดี๋ยวเอามาพี่
เดี๋ยว สั่นลงไปก่อน
เออซ้ำลงมาพี่ อ่ะซ้ำลงมาซ้ำลงมา สั่นลงมาสั่นลงมา อุ้ย มันเขามาเอาเมื่อคืนนี่เลยหลายหลาย เอามาเอาเมื่อคืนยามคืนน่ะมันลงดี
แม่นแม่นมันขึ้นลงดี
อ่ะสั่นลงมา สั่นลงมาอีกเออเอา โอ้ แต่ได้เติบอยู่เด้อ มีทั้งใบใหม่
เราก็จะไปเหลือเขาเนาะ
โอ้ยบ่เห็นอ่ะ
แต่เรื่องหมูหอย
ไปต้องหอย ไปเอา เบิดละ เบิดละ
โอ้ยตอนเย็นได้เยอะกว่านี้
แม่นอยู่ทั้งคืนได้หลายกว่านี้ มันบ่ได้เบิ่ง โอ้ยบ่ลงปานใด
ใต้ทั้งหอยใต้ทั้งปลา
เหลือแต่ซ้ำนี่ก็โอเคอยู่ได้ ปลาคอจักโต หนึ่งสองสาม
ยังมาแรงอยู่โอเคเลย
แม่นแล้ว กลางคืนมันลงไปละ <laughs> บวกหน่อยๆแต่หลายเติบอยู่ได้ล่ะ
แล่นจนน้ำขุ่น
อืม